อ่าสวัสดีครับ ผมก็จะมาโชว์ปืนใหม่ของผม คือพกบอมนั่นเอง
Chain Stopper.
พกบอมนี่ก็เติมซื้ออะไรวะ หมื่นกว่าบาท ถามว่ามันดีไงครับ ก็สำหรับ คนที่อยากเล่นก็ ยิงแม่งเลย โอ้ ก็กากบ้าง ก็ไม่ไม่ด่านะครับ ไม่ดีไม่ดี
Headshot.
ภารกิจอะไรแล้ววะ
Double kill.
เฮ้ยระเบิด ไรเฟิลจู่โจม ไรเฟิลจู่โจมจู่โจมนี่ฮะจู่โจม โอ้ กากว่ะ part ที่ห้าแล้ว เฮ้ย โชว์พกบอมนั่นน่ะ อุ้ยหัวแตก ใกล้เสร็จแล้วดูภารกิจดูภารกิจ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  นี่ภารกิจ อุ้ย ตรงไหนวะ สโปเกินไปแล้ว ระเบิดไปสองลูกนะ ดูระเบิด
Headshot.
เฮ้ย ยืนมองหน้า เสร็จแล้ว คลิกกันเลยคลิกคลิกสไนสไน เฮ้ย มันกากวะ ที่นี่แลกปืนใหญ่เลยเว้ย หุยอาร์ค ยังควายอ่ะ ยิงให้ตายอื้อหือ ยิงบอกพกบอมไม่เคยตายเลย เดี๋ยววะ คิดนี่แหละดีสุดแล้ว เฮ้ยมีโดนด้วยพกบอมเราโดด โอ้ย กากวะ เอาได้ด้วยเว้ย โอ้ย ขับโปเลยว่ะ โอ้ระเบิดคว้างนานจังวะ โอ้ย ซัดได้ตัวเดียวเองเหรอเนี่ย อะไรยูนิคอนโนยูนิคอนโนอะไรไม่รู้เรื่องเลย
Fire in the hole! Fire in the hole!
เอาจริงแล้วเอาจริงแล้ว
Blue team win.
โอ้ ตอนนี้ก็ยศอ๋อได้มีกดด้วยกี่วันแล้วเนี่ย ยศสองบางแล้วนะครับ เหมือนเดิมทุกอย่าง เออซื้อพกบอมมาใหม่ นี่ แรงแรงแรงยอมรับยอมรับแรง กับคลิปเพียงนี้ครับครับ